بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสุข ความเมตตา ความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทุกท่าน ที่กำลังรับชมรายการมาเข้าใจอิสลามกันเถิด พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ เมื่อตอนที่แล้วเนี่ย ผมได้คุยกับพี่น้องถึงเรื่องดัจญาล ในขณะที่มันลงมาแล้วเนี่ยไม่มีอะไรที่จะเลวร้ายสุดๆในดุนยาตั้งแต่อัลลอฮ์ได้สร้างนบีอาดัมมาที่จะเลวร้ายไปกว่าวันที่ดัจญาลลง ไม่มีแล้วครับพี่น้อง ฉะนั้น หลังจากโดนกันสามลูกแล้วเนี่ยนบีก็พูดต่อไปว่า วาตายีอุฟิตนะตุ ฟิตนะคือความโกลาหลโกลาหลนี่มันมา ฟายากูลุนมุมินคนมุมินกล่าวว่า อันนี้ ลูกสุดท้ายฮาซิฮีฮาซิฮีอะไรกันนี่อู้ยมันช่างเลวร้ายอะไรขนาดนี้นบีก็พูดต่อว่า ฟามันอะฮับบะอันยุซะซะฮะอานินนาร ใครที่เขารักหรือเขาชอบในการที่จะถูกกันออกจากขุมนรก วะยัดคุลันยันนะตะและถูกนำตัวเข้าสวรรค์ ฟันยะติฮีมานียะตุฮูวะฮุวะยุมินุบิลลาฮิวัลยามิลอาคิร นะ และก็ ให้ความตายมาถึงเขาเนี่ยโดยที่เขาอีมานต่ออัลลอฮ์และวันอาคิเราะห์ และทำยังไงล่ะพี่น้อง วันที่ เขาอยากจะถูกกันออกจากขุมนรก และเข้าสู่สวรรค์ ก็จงให้ความตายนั้นมาถึงเขาโดยที่เขาอีมานต่ออัลลอฮ์และวันอาคิเราะห์ทุกวันเนี้ย เราอีมานต่ออัลลอฮ์หรือเปล่าอีมาน วันอาคิเราะห์อีมานไหมอีมานครับ แล้วก็ทำยังไงอ่ะ ในขณะที่มีชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้ พี่น้องบางมัสยิดนี่โอ้โหพี่น้องครับ ใหญ่โตมโหฬารเลย กำลังสร้างกันอยู่ก็มี แต่ว่า คนที่จะมาบูรณะมัสยิดที่จะมาทำหน้าที่นะมีไหม พี่น้อง ก็การละหมาดที่มัสยิดเนี่ย มันรางวัลมันถึงยี่สิบเจ็ดเท่า นะ ก็จงให้ความตายมาถึงเขา โดยที่เขาอีมานต่ออัลลอฮ์และวันอาคิเราะห์ วันยะติอิลันนาสอัลลตีตุฮิบบุอายุตาอิลัยฮิและจงให้ นะครับ มนุษย์เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน นะ เขารัก ชอบในการที่จะถูกนำมาเหมือนกับเขาได้รับ ก็หมายความว่าในสังคมเนี่ย ก็จะต้องมีการเรียนการสอนกันตลอดเวลา ตะมุรูนะบินมารูปะตันเฮานะอานินมุงกัด สั่งใช้กันในเรื่องดีแล้วก็ปรามกันในเรื่องชั่วในสังคมต้องมีอยู่ตลอดเวลาถ้าไม่มีอยู่ตลอดเวลาละผมถามว่ายุคของเราที่เป็นพ่อเป็นแม่นะเลวร้ายขนาดนี้แล้วและลูกของเราท่านรักไหม ลูกหลานของเราเนี่ยเรารักไหมผมถาม เมื่อรักแล้วล่ะทำไมคนรุ่นเราจึงไม่มีการเรียนการสอนในเรื่องราวที่เป็นศาสนาของอัลลอฮ์ ทางรอดในวันอาคิเราะห์คือเข้าใจศาสนานะพี่น้องไม่ใช่รู้ศาสนาวะมาอาซาลิก นะกูล พร้อมกันไปกับเรื่องนี้แหละ เราก็จะกล่าวว่า ลาตูยัดฟิตนะตุน อัคตร มินฟิตอัคตรมินฟิตนะตินดัจญาล ไม่เคยถูก พบในฟิตนะห์ใดๆความโกลาหลโกลาหมานใดๆเนี่ยอันตรายไปกว่าความอันตรายของของดัจญาลวันที่มันลง กะมากอละศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เหมือนกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ ในไหนครับในซอฮีฮ์มุสลิม พี่น้อง หะดีษอิมรอนบินฮุเซน บอกว่า มาบัยนะคอลกิอาดัมอิลากิยามิสซาอะห์อัมรุนอักบารุมินันดัจญาล ไม่มีเลย ในระหว่าง มัคโลกที่อัลลอฮ์สร้าง อาดัมมาจนกระทั่งถึงวันกิยามะฮ์เนี่ย ไม่มีอะไรจะยิ่งใหญ่จะเลวร้ายยิ่งใหญ่ไปกว่าวันดัจญาลลง นี่ยัง ชิบจ้อย วิกฤตโควิด ตายไปบ้างอยู่ไปบ้าง ถ้าอยู่ยันดัจญาลลงเนี่ยพี่น้องจะทำยังไง ในขณะที่เราผินหลังให้กับศาสนาของอัลลอฮ์ ฉะนั้น วาราวาฮุอิบนุมายะห์ ฟีซุนานิฮี วัลฮากิมฟีมุสตัดรัก วัตตับรานี ฟิลกบีรวะฆอยริฮิม มินหะดีษอบีอุมามะห์อัลบาฮิลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุอันนะฮูศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอล อินนะฮู ลัมยะกุน ลัมตะกุนฟิตนะตุนฟิลอัร มุนซุซะรอัลลอฮุซุรริยะตะอาดัมอะซะมะมินฟิตนะตินดัจญาล แท้ที่จริง ไม่เคยปรากฏความโกลาหลโกลาหมานใดๆในแผ่นดินนี้ ตั้งแต่อัลลอฮ์ ได้สร้างอาดัมและลูกหลานอาดัมมาจะยิ่งใหญ่ไปกว่าความโกลาหลโกลาหมานของวันที่ดัจญาลลง ที่นี้อะไรล่ะครับ ที่จะไปต้านดัจญาล สตังค์ต้านได้ไหมไม่ได้ ฉะนั้นตอนมีทรัพย์สมบัติเนี่ย จ่ายไปในทางของอัลลอฮ์เสีย อย่ามาพูดว่าทรัพย์ของฉัน ถ้าพูดว่าทรัพย์ของฉันท่านบ้าแล้ว ในกุรอานกี่อายะห์ที่บอกว่าทั้งหมดเป็นของอัลลอฮ์เนี่ย วะอาตูฮุมมิมมาลิลลาฮิลลาซีอาตากุม จงนำมาให้กับพวกเขาเหล่านั้นทรัพย์สมบัติที่อัลลอฮ์ได้ให้พวกท่านไว้ได้ฝากพวกท่านไว้นี่ของฉัน เงินเดือนสองหมื่นสามหมื่นพี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่เราทุกคนจะต้องรับรู้เศษเงินน่ะนะครับให้กับครูบาอาจารย์ เวลาไปบรรยายตามจุดต่างๆเนี่ย เศษตังค์บางทีควักมานะต้องให้คนอื่นเขาเห็นด้วยว่าฉันให้อาจารย์อาจารย์เขาอายไหมล่ะพี่น้อง ฮะ เศษเงินทั้งนั้นที่ให้กับครูบาอาจารย์อิหม่ามซาฟีอีบอกว่าถ้าโลกดุนยานี้เนี่ย ไม่มีผู้รู้เนี่ยคนกับสัตว์นี่ไม่ผิดกันเลย พี่น้องเราต้องการไหมที่จะให้ลูกเราได้เรียนรู้ได้เข้าใจในเรื่องราวของศาสนาและค่าตอบแทนของครูล่ะ ไม่ใช่เขาสอนและเขาหวังอันนี้ที่จะเป็นประโยชน์กับเขา หน้าที่ที่เรารวยเนี่ยรวยทำไมและไม่ให้เขาเนี่ยพี่น้องรวยทำไม นะดังนั้น พี่น้องครับ ว่าอินนัลลอฮะลัมยับอัสนบียันอิลลาฮัซรอุมมะตะฮูอัดดัจญาน ว่าแท้ที่จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ไม่ได้ส่งนบีมา นอกเสียจากว่าส่งมาก็นบีเหล่านั้นจะต้องมาเตือน อุมมะห์เตือนเรื่องอะไรอะครับเตือนเรื่องดัจญาลไง เตือนเรื่องดัจญาล ว่าเมื่อมันลงมาแล้วจะทำอย่างไรให้รอด ไม่ตายในสภาพที่ขายศาสนาพี่น้อง ทำยังไงให้รอดไม่ตายในสภาพที่ขายศาสนามันมานี่มันฆ่าคนเลยแล้วก็ ลุกขึ้นมาเป็นเหมือนเดิม แพะแกะที่นมไม่มีผอมโซยะใกล้จะตายนี่มันจะให้อ้วนปีพีมันทะเลทรายไม่มีหญ้าอะไรเลยต้นไม้ไม่มีมันจะให้หญ้านี่งอกงามหมดเลยทีนี้อีตอนอยู่ดุนยาเราไม่เคยสนใจ ไม่เคยสนใจเรื่องราวของศาสนา ไม่เคยรับรู้ในเรื่องราวที่เป็นศาสนาของอัลลอฮ์ ท่านจะรอดไหม พี่น้องนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ว่าอานะ อาคิรุลอัมบียะ ใครพูดครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉัน เป็นนบี องค์สุดท้าย วะอันตุมอาคิรุลอุมะมิ และพวกท่านก็เป็นประชาชาติยุคสุดท้ายไม่มีอีกแล้ว วะฮุวะคอริยุนฟีกุม มันจะออกมาในกลุ่มของพวกท่านลามหาละตะไม่ต้องสงสัยเลย วะอียักรุตวะอานะบัยนะซอฮรอไนกุม ฟะอานะฮะญียุนลิกุลลิมุสลิมิน พี่น้องครับ ถ้า ดัจญาลมันออกมา ฉันยังอยู่ต่อหน้าต่อตาพวกท่าน ฟะอานะฮะญียุนลิกุลลิมุสลิมิน ฉันจะเป็นผู้ปกป้องมุสลิมทุกคน พี่น้องนะ ฟังให้ดีนิดนึงนบีบอกว่า ฉันจะเป็นผู้ที่ปกป้องมุสลิมทุกคนนบีไม่ได้บอกนะ ฉันจะปกป้องคนแขก หรือคนที่บอกว่าเป็นอิสลามแล้ว ไม่รู้ทั้งรุกลอีมานไม่รู้ทั้งรุกลอิสลามนบีไม่ได้บอกอย่างนี้ ฉัน ว่าอานะบัยนะซอฮรอยซอฮรอไนกุมฟะอานะฮะญียุนลิกุลลิมุสลิมิน ฉันจะเป็นบุคคลที่ปกป้องมุสลิมทุกคนถ้าฉันมีชีวิตอยู่ในวันดัจญาลลง วะอียะครุต มิมบะดี ถ้ามันออกมาหลังจากฉันจบชีวิตไปแล้วนบีอิลารอฟีกินอะลา ไปอยู่ในตำแหน่งสวนสวรรค์อันสูงส่งแต่ท่านยังไม่ได้เข้า เพราะว่ากิยามะฮ์ยังไม่เกิด ฟะกุลลิมริอินฮะยียุนัฟซิฮีถ้ามันออกมาฉันจบชีวิตไปแล้ว ทุกคนก็จะต้องปกป้องตัวเอง มีอะไรบ้างล่ะที่จะปกป้องตัวเอง ซะกาตก็ไม่กล้าจ่ายซอดากอก็ไม่กล้าทำ วัลลอฮุคอลีฟะตีอะลากุลลิมุสลิมิน อัลลอฮ์ จะเป็นตัวแทนของฉันบนพี่น้องมุสลิมทุกคนพี่น้อง ใช่ไหมครับ ฉะนั้นผมถามว่า ทุกวันนี้น่ะ เราเนี่ย ได้แบ่งเวลาที่จะรับรู้ในเรื่องราวของอิสลามบ้างไหม นะ แบ่งเวลาที่จะอ่านกุรอานในบ้านบ้างไหม ฮะดีซุน ฟีกอยะติริกะฮ์ มะอามาฟีฮิมินัลฟิตันอัรรอฮิบะฮ์วะลากินนะฮูยุบริซุจานิบันมะมามินอาริกิยาวานิบิรเราะห์มะอินดะนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บิฮาซิฮิลอุมมะไมมูนะอัลมารฮูมอัลมุบารักอุมมะตุตเตาฮีด พี่น้องครับ หะดีษนี้ เป้าหมาย ฟีกอติริกะ อย่างละเอียด พี่น้องครับมาอามาฟีฮิมินัลฟิตนะห์และก็พร้อมกับสิ่งที่มันมีฟิตนะห์ที่น่ากลัวที่สุดแต่แต่ว่า อะได้ถูกเผยไว้ด้านหนึ่ง นะ คือด้านของความเมตตา ของอัลลอฮ์ที่มีต่ออุมมะห์ของนบีมุฮัมมัด คือเป็นมุฮัมมัดที่ถูกเมตตาอันมุบารอกที่มีแต่ความจำเริญ เพราะฉะนั้น ให้เราทุกคนเนี่ย จงอดทน กับเรื่องราว ในขณะที่มีชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้ ให้รู้เป้าหมายและจุดประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างเรามา เพราะฉะนั้น พี่น้องครับ อัลอิสติฆาลุบิดะวะติลวาญิบะห์ การที่ เราวุ่นอยู่กับการดะวะห์เชิญชวนมนุษย์ ให้เข้ามาสู่หลักการของอัลลอฮ์และรอซูล ใช้เวลา ในตอนกลางวันที่มีก็คุยนั่งร้านกาแฟก็คุยเรื่องราวของอาคิเราะห์อยู่ตรงไหนก็คุยเรื่องราวของอาคิเราะห์มินอัสบาบิยิลบิริสกิ มันเป็นเหตุ เนื่องมาจากเป็นการที่จะได้ริซกีจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะไลซะมุชกิลันอันฮุและ ไม่ได้ยุ่งกับการประกอบอาชีพของเราเลย ฉะนั้นตะอัมมุล จงมุ่งดูอัลกุรอานที่อัลลอฮ์พูด ที่มันมาโยงกับเรื่องราวที่ผมบอกว่าการยุ่งอยู่กับเรื่องการดะวะห์เชิญชวนให้คนมาเข้าใจในเรื่องราวของอิสลามนั้น มันเป็นเหตุต่างๆที่จะดึงริสกีจากอัลลอฮ์อายะห์กุรอานตรงไหน ที่สามารถเอามาโยงใยกับคำพูดของอุลามะนี้ได้พี่น้องครับฟังให้ดี อะอูซุบิลลาฮิมินัสชัยฏอนิรรจีม วะมุร อะฮละกะบิศศอลาห์ จงใช้ครอบครัวของเจ้าให้ทำละหมาด วัสตบิดอะลัยฮา และจงอดทนต่อการละหมาดอันนี้ ลานัสลานัสอะลุกะริซกอน เราไม่ขอริซกีเจ้า นะนูนัรซุกุกะเรา จะประทานริซกีให้กับเจ้า วัลอากิบะตุลิตตักวา สวรรค์ มอบให้กับคนยำเกรง พี่น้อง สวรรค์มอบให้กับคนยำเกรง และ ทุกวันนี้ เราใช้ชีวิตอย่างไร ในดุนยานี้พี่น้องที่ผ่านมาแล้ว ฉะนั้น อัลอิอราดุอานิลวะฮยิ ซิลลุลฟิดดุนยา การเมินออก จากวะฮีของอัลลอฮ์นั่นคือความตกต่ำในดุนยา วะคิซยุนฟิลอาคิเราะห์ และอัปยศอดสูในวันอาคิเราะห์ พี่น้อง อัลอิอราดอานิลวะฮยิ ซิลลุลฟิดดุนยา วะคิซยุนฟิลอาคิเราะห์ แล้วก็ อัปยศอดสูในวันอาคิเราะห์ อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้กล่าวเอาไว้ นะ อัลลอฮ์บอกไงพี่น้องครับ อะอูซุบิลลาฮิมินัสชัยฏอนิรรจีม วะลาลาอันนาอะฮลักนาฮู อะฮลักนาฮุม บิอาซาบิ มินกับลิฮี ละกอลูร็อบบะนาลาลาอัรซันตะอิไลนารอซูลันฟะนัตตะบิอะอายาติกะมินกับลิอันนะซิลละวะนักซา พี่น้องฟังคำหมายความหมายให้ดีนะ อัลลอฮ์บอกว่า ถ้าเราเนี่ยทำลายพวกเขาด้วยการลงโทษ ก่อนการให้กุรอานลงมา พวกเขาก็จะกล่าวว่า ทำไมพระองค์จึงไม่ส่งรอซูลลงมาอย่างพวกเรา เขาก็จะกล่าวอย่างนี้ถ้าอัลลอฮ์ลงโทษเขาก่อนที่จะส่งนบีมา ฉะนั้น เราจะปฏิบัติตามโองการของท่าน ก่อนที่เราจะได้รับกับความต่ำต้อยและความอัปยศอดสู นี่บอกเลยแต่เวลานี้น่ะ กุรอานครบแล้วหรือยัง พี่น้อง กุรอานเนี่ยครบแล้วหรือยังผมถาม เคยเอามาอ่านบ้างไหม เคยมาดูความหมายบ้างไหม ว่าอัลลอฮ์คุยอะไรกับเรานี่ไง คนที่ เมินออกจากอัลกุรอานนั่นคือคนที่ต่ำต้อยที่สุดในดุนยา ท่านจะมีศักดิ์ศรีอำนาจบาตรใหญ่ในดุนยาแค่ไหนก็ช่างนะและในสายตาของอัลลอฮ์นั้นก็คือความต่ำต้อย นะวะคิซิลฟิลอาคิเราะห์และความอัปยศอดสูในวันอาคิเราะห์ ฉะนั้น เขาจึงบอกว่า เขาก็จะกล่าวว่าฟะนัตตะบิอาอายาติกามินกับลิอันนะซิลละวะนักลา นะและเราจะปฏิบัติตามท่าน ก่อนการที่เราจะตกต่ำและก่อนการที่เราจะได้รับกับความอัปยศอดสูอินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์